แฟงรอบแรกโฟแฟง
มีสองอันแม่โค้ทวูโค้ทวูผ้าใหม่ๆใครอยากได้งานเสื้อโค้ทผ้าวู นะคะ งานแบบผ้าใหม่ๆช่ำๆฝุ่นไม่มีเลยอ่ะให้ดูนะนี่แขนหนังลูกค้าชายหญิงได้หมดเลยนะตัวยาวแบบนี้อันนี้แขนหนังอันนี้เป็นแขนหนังใหม่ป้ายห้อยเลยแม่โค้ทวูงานจึ้งๆราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าค่ะแม่ราคาโคตรดี สองพันเก้าราคานี้คือสามสิบห้ากิโลนะลูกค้าอาจจะอยู่ประมาณสองตัวโลสามตัวโลไหมประมาณเนี้ย นะคะสองตัวโลสามตัวโลประมาณนี้นะแม่ นะคะประมาณอยู่ที่จริงๆนะถ้าลูกร้อยโลหนูอ่ะก็อันนี้น่าจะแค่ประมาณ สี่สิบอันนี้เดี๋ยวให้นับจำนวนให้ดีกว่าอ่ะเพื่อความชัวร์ไม่ต้องกะเดี๋ยวนับจำนวนให้พี่พลอยหน่อยให้ลูกค้าด้วย สองพันเก้าร้อย ค่ะโค้ทวูแฟชั่นงานเวียดมีแค่สองก้อนราคาก้อนละ สองพันเก้าร้อย นะคะมีแค่สองก้อนนะพี่นะ แต่สวยนะผ้าดีมากไม่ค่อยติดขาดเปื้อนเลอะชายหญิงได้ไซส์ใหญ่มีสีก็คุมโทนนะตามสไตล์เสื้อโค้ทเน้นใส่แบบคุมมี match ง่ายนะคะมีลายออกมีสีออกเออเนี่ยสีสวยมี <laughs> ไหนลองดูในก้อนสีออกสีอะไรมั่งอะลองหยิบหยิบออกมาก่อนสีแบบ earth tone มีนะ earth tone แบบ match ง่ายมีสีครีมสีเบจสีน้ำตาลมีค่ะนะคะสีโทนผู้ชายมีเข้มมีสวยนะ พลอยว่าสวยเลยฝุ่นไม่ค่อยเยอะด้วยปกติงานวูฝุ่นเกาะง่าย ลูกค้าเนี่ยตัวเนี้ยคือรีดไอ้น้ำได้เลยอุ้ยสวย นี่ตัวไอ้ฟ้าถือก็สวยนี่ รหัส ซี เอฟ มาเลยลูก
กอไก่เจ็ดสาม
กอไก่เจ็ดสามค่ะพี่
สองนะคะ
กอไก่เจ็ดสิบสามนะใครจะเอาสองก้อนใส่เท่ากับสองมาได้เลยมีแค่นี้งานหัวหัวงานเวียดสามสิบห้ากิโล นะคะลูกค้าหนูมีแค่สองลูก ตอนนี้เหลือ หนึ่งลูกค่ะเหลือหนึ่งลูกกอไก่เจ็ดสามมาได้เลยลูกค้า เหลือหนึ่งลูกหนึ่งก้อนกอไก่เจ็ดสามมาได้เลยนะ